สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ ไปค่ะ เราไปฟังกันเลย สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนนะคะ เข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel ค่ะ และคลิปนี้อาจารย์จะมาเปิดไพ่นะคะ เพื่อดูเรื่องราวชีวิตของชาวราศีเมถุนที่เกิดในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคมนะคะ กับชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ว่าชีวิตของเราในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง และมีอะไรที่เราต้องระวังนะคะ ก็ขอให้ฟังกันเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตกันนะ เรามาดูในด้านของการงานกันก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นพนักงานบริษัททั่วไปหรือมีรายได้ประจำนะคะ การทำงานเป็นช่วงที่ต้องอดทนค่ะ บางเรื่องที่คิดไว้ตั้งใจไว้นะคะยังต้องใช้เวลา อะไรๆก็ยังไม่คลี่คลายในช่วงนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ก็อย่าเอาแต่กังวลแต่ให้เอาเวลานะคะ ไปโฟกัสทุ่มเทให้กับการทำงาน ดูแลรับผิดชอบหน้าที่ที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะ ให้ดีอย่างเต็มที่ด้วยความรักและความใส่ใจค่ะ ดูแลอย่างใกล้ชิดก็จะทำให้สถานการณ์การทำงานในช่วงนี้ดีขึ้นส่วนคนที่มีธุรกิจส่วนตัวธุรกิจไม่มีความคล่องตัวที่ดีนะคะ ช่วงนี้ต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาในการทำธุรกิจ ให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยรู้สึกหมดหวัง รู้สึกหมดกำลังใจท้อแท้ค่ะ เข้ามาทำให้มีโอกาสสูงนะคะ ที่ต้องหยุดทำธุรกิจหรือไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ามัวเสียใจหรือผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะ อะไรก็ตามที่มันทำให้ธุรกิจมันแย่ ก็อย่าทำอย่าฝืน ต้องสู้ต้องลุยค่ะ พยายามทำทุกวิถีทางอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อดูแลควบคุมไม่ให้ธุรกิจเนี่ยมันแย่ไปกว่าเดิม ก็จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถอยู่รอดประคองตัวไปได้ในช่วงนี้นะจ๊ะ ต่อมาเรามาดูในด้านของการเงินกันบ้าง ช่วงนี้เนี่ยดูจะมีรายรับเข้ามาน้อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยต้องลำบากอะไรนะ หรือมีปัญหาอะไรเข้ามาในเรื่องของการเงินนะจ๊ะ ซึ่งถ้าคุณดูแลควบคุมการเงินใช้จ่ายให้ดี ใช้จ่ายอย่างระวัง เก็บให้มากแล้วใช้จ่ายให้น้อยเท่าที่จำเป็น ก็จะทำให้การเงินในช่วงนี้ดีขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้น โอกาสที่จะเกิดปัญหาการเงินเนี่ยก็จะไม่มีนะจ๊ะ และในด้านโชคลาภนะคะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภจากคนรักหรือว่าคนใกล้ชิดนะ ก็ลองไปดูเอานะจ๊ะ ส่วนความรักของคนโสดเนี่ยความรักช่วงนี้ยังต้องเรียนรู้ค่ะ เพื่อปรับตัวให้เข้ากัน คุณถึงจะมีแฟนได้ หรือมีโอกาสที่ความรักในช่วงนี้มันจะพัฒนาไปเป็นคนรักได้นะคะ คนมีคู่หรือมีคนคุยคุยอยู่ความรักช่วงนี้ก็ดูจะดำเนินไปได้ด้วยดีทีเดียวค่ะ จากความอบอุ่นที่คุณมีให้กับคนรัก และพยายามคอยศึกษาในกันและกันนะคะ เพื่อที่จะทำความเข้าใจในความรักเพื่อทำความเข้าใจของคนรักของเราว่าคนรักเขาชอบอะไร เขาสนใจอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยความใส่ใจค่ะ มันก็เลยทำให้ความรักของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างไปได้ดีนะคะ ถึงอาจจะมีแบบว่าทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็สามารถควบคุมจัดการได้นะจ๊ะ ต่อมาในเรื่องสุขภาพกันบ้างเนาะ สุขภาพของชาวราศีเมถุนเนี่ยช่วงเนี้ยคุณจะรู้สึกว่าสุขภาพร่างกายของตัวเองไม่ค่อยดี รู้สึกแย่ รู้สึกอึดอัด ก็อย่าได้เป็นกังวลใจไปนะ เพราะสุขภาพโดยรวมเนี่ยเท่าที่ดูจริงๆแล้วก็ไม่ได้ย่ำแย่อะไรขนาดนั้นนะคะ ยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติดีอยู่ค่ะ ซึ่งถ้าคุณดูแลสุขภาพดีๆ ใส่ใจในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินการพักผ่อนรวมถึงในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์นะคะ ที่จะไม่เครียดจนเกินไปหรือว่าไม่คิดมากจนเกินไปนะคะ โอกาสที่จะเจ็บป่วยก็จะไม่มีเข้ามานะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมกันมาตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้มาตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์มดค่ะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ